อยู่ดีๆก็นึกอีกเรื่องนึงขึ้นมาได้ฮะ โอเค เรื่องเลิกแบกสิ่งที่มันไม่ควรจะแบกอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเพิ่งนึกได้ ตอนนั้นอะตอนที่เรารู้ว่าเรา มีลงมา take course เกี่ยวกับเรื่องหลายเรื่องใช่ไหม แล้วก็แบบเรารู้ว่าเราเป็นชาวแสงหรือว่าเป็น starseed หรืออะไร worker อะไรพวกนั้นอะ เราคิดว่าเราไปศึกษาข้อมูลมาใช่ไหม เขาบอกว่าต้องมีภารกิจลงมาทำ แต่ว่าตอนนั้นอะเราไม่รู้ว่า จริงๆแล้วภารกิจมันคือการเยียวยาตัวเองเว้ย คือการดูแลตัวเอง ตอนนี้ผมมาแค่ขานะ ช่างมัน <laughs> มันสนุกมากเลยอะ เราก็ลืมนึกถึงตรงนั้นไปว่าบางอย่างเราจะแบกไว้ทำไมอะ บางอย่างไม่ใช่ก็ต้องปล่อยจริงๆแล้วแหละ <laughs> เพราะอย่างเรื่องที่เราทำคลิปไปใช่ไหมว่าแบบเรากำลังตีกับคนคนนึงอยู่อะ เราก็แบบมานั่งนึก เพื่ออะไร อารมณ์เหมือนเด็กสองคนแม่งตีกันอะ ไอเด็กคนแรกอะมันเข้าสายนี้ มันรู้ว่ามันเกิดขึ้นจริง ว่ามันเจอจริงๆ ไอเด็กอีกคนหนึ่งไม่เข้าใจ แล้วค่อย แล้วทำความเข้าใจ แล้วก็ยังไม่เข้าใจไง คิดว่า เพราะบางเรื่องอะฮะ บางเรื่องคือเขาอยากให้มันเป็นไปตามที่เขาอยากให้เป็นอะ อย่างเรื่องการดูไพ่อย่างเงี้ย เราจะบอกตรงเลยว่าการดูไพ่อะ มันไม่ได้ออกมาแค่อย่างดีอย่างเดียวอะ มันออกมาแย่ด้วย ก็คือ ไพ่เราอะ เรารู้เพราะเราดูมาใช่ไหม เขา จะออกแบบว่าคุณกังวลเรื่องอะไร เราก็จะแนะนำตรงนั้นให้ คือไปเปลี่ยนตรงนั้น เขาจะไม่บอก จะเรียกมันเฉยเลย พวกพี่ๆเขาจะไม่บอกแบบว่าเรา เอ้ย ชีวิตมันดีขึ้นนะ นั่นนี่นู่นนะ ไม่ ไปแก้ก่อน ไปแก้จุดที่คุณควรแก้ก่อนนะ <laughs> แล้วคือแบบเราก็ขำอะ เรามานั่งนึกอะ คือแม่งเหมือนเด็กตีกันอะ อีกคนนึงมันก็คือยืนหนึ่งอะ กูไม่สนใจใช่อะไรแล้วอะ <laughs> กูเนี่ยแหละ <laughs> อีกคนนึงคือพยายามหาพวกแล้วกูหาพวกแล้ว พยายามแล้ว เชื่อเลยว่าโดนเบรมอยู่แน่นอนอะ อีฉันโดนเบรมอยู่แน่นอนว่า เอ้ย อย่าไปยุ่งกับมันนะ อย่าไปดูนะ แต่ อย่าไปสนับสนุนมันนะ ช่างมัน เพราะเราไม่ได้โฟกัสอะ เรามานั่งนึกแล้วเราก็ขำตัวเองแล้วแหละ <laughs> แม่งตลกอะ คือแบบเหมือนเรา อยากจะเห็นแค่เขาดิ้นเฉยๆ แล้วมันก็เหมือนการเอาชนะ มันก็ ลึกๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ เรายอมรับเลยอะ <laughs> แต่พอมานั่งนึกอะ มันก็ขำอะ เราไม่ได้แบบว่าเสียดายเวลานะ เราคือแบบเราขำตัวเองอะ คือแบบ ถามเพื่อนอะไรวะ <laughs> ก็นั่นแหละ บางอย่างมันก็เหนื่อยใจ แล้วก็ช่างแม่งแล้วกัน เพราะว่าไงอะ เราก็ไม่ได้กะว่าเมื่อก่อนนะฮะ อยากจะเข้าหาผู้คนเยอะๆ แต่พอแบบ ทางนั้นเขาไม่ได้ให้จัดให้เข้าหา เพราะว่าเขาจะจัดให้เหมาะสมอะฮะ บางครั้งเราอยากจะได้ คนตรงหนึ่งใช่ไหม เขาก็จะจัดให้คนที่เหมาะสมกับเราเข้ามาหาเรานั่นแหละ แล้วเราเชื่อว่าถ้าวันไหนมันไม่เหมาะสม เขาก็จะดีดทิ้งอะฮะ ถึงเวลาแล้วแหละ <laughs> เราก็สนุกในแบบที่เราเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เราโฟกัสสิ่งที่เราไอ้นี่ดีกว่า เพราะเราแค่อยากเราพิสูจน์เรื่องพวกเหนือธรรมชาตินะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่เหนือธรรมชาติหรอก มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยด้วยซ้ำอะแต่ว่า สังคมมันถูกหล่อหลอมมาว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเหนือธรรมชาติน่ะ เพราะว่าเราจะกลัวแบบบางอย่างอะฮะ ทั้งตำนานทั้งเรื่องเล่าอะไรที่มันเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วอะ พวกเรื่องเล่าพวกตำนานอะมันเกิดจากการที่คนอะแต่งขึ้นว่าเขาเขียนบางสิ่ง เพราะอย่างวันนี้เราไปศึกษาเรื่องเทพเซตใช่ไหมเทพเซตเป็นเทพอียิปต์ที่ฆ่าเทพโอซิริสหั่นเป็นชิ้นๆแต่คือเอาเข้าจริงแล้วอะเราไปศึกษาเขาเป็นเทพที่ใจดีนะ ใจดีกับวิญญาณนะฮะ ใจดีกับคนตายวิญญาณแล้วพวกนั้นอ่ะเขาเป็นคนผู้นำทางคนตายแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดโอเอซิสที่ทะเลทรายฮะประมาณนั้น แต่ว่าการที่คนบางคนบางกลุ่มไม่ชอบเทพองค์นี้ก็เลยตั้งฉายาให้เขากลายเป็นพวกนั่นแหละ เพราะบางอย่างอะฮะ บางอย่างอะคือ เรื่องเล่ามันดิ้นได้อะ <laughs> เราฟังเรื่องเล่าฝั่งไหนเยอะกว่า ถ้าเราฟังฝั่งนี้เยอะกว่ามันก็จะมองในแง่ร้าย ถ้าเราฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเยอะกว่า มันก็จะเป็นในแง่ดี งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ